ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเนี่ย สิ่งที่มันระลึกเตือนตัดกันเรื่อยๆนะ สิ่งที่มันล้างตัวมันเองเนี่ยแหละ ใช้ล้างสังสารวัฏดีนัก สังสารวัฏนี่มันหลากหลายอยู่แล้วนะมันมี เพราะมันมีกรรมที่มันหลากหลายนะ จริตนิสัยหลากหลายนะแต่สิ่งที่เหมือนเหมือนกันก็คือ ทุกอย่างมันไม่เที่ยงทุกอย่างมันไม่แน่นอนมันเหมือนกัน อย่างไม่ได้มีความหมายในตัวมันเองเนี่ยมันเหมือนกัน คำว่าแตกต่างในที่นี้คืออะไรเล่านะเรื่องของกรรมวัชรูป สังขารปรุงแต่ง ทิฏฐินะความคิดความเห็นแตกต่างความเชื่อแตกต่าง เชื่อไม่เชื่อใช่ไม่ใช่มันเป็นเรื่องของ ความวกวนทั้งนั้นเลย เรื่องของอุปทานเรื่องของโมหะ ดังนั้นการตรัสรู้เนี่ย เนื้อหาตรัสรู้จริงๆนี่คือทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกันไป ไม่ได้แตกต่างในเชิงของความเป็นอนิจจังไม่ได้แตกต่างในเชิงของการที่มันไม่เที่ยง ทนยากในตัวมันเองไม่ได้แตกต่างตรงที่มันไม่ได้มีความหมายในตัวมันเองเลย แต่คำว่าแตกต่างเองก็ไม่ได้หมายความว่ามันแตกต่างกันจริงๆมันเป็นแค่การแบ่งแยก ให้ความสำคัญสิ่งนี้สิ่งนั้นไม่เท่ากัน แต่เนื้อหาการตรัสรู้แล้วเนี่ยเหมือนกันหมด นะ ไม่แม้กระทั่งไม่เองเนี่ย ประโยคเดียวนะ สรุปจบทั้งหมดเลย เนื้อหาของการตรัสรู้และการโปรดเนี่ยพร้อมกันไปเลย เพราะความแตกแยกใช่ไหมแตกต่างเนี่ยมันก็นำมาซึ่งความแตกแยก แต่แตกแยกมันเกิดจากอะไรแล้วมันก็คือเกิดจากความหลงติดหลงยึดนั่นแหละ ในทิฏฐิของตัวเองในความคิดของตนเองทิฏฐิหมู่คณะความคิดหมู่คณะนะ ยึดติดในประโยชน์ตนหรือหมู่คณะ มันก็มาจากความยึดติดทั้งนั้นแหละ เหตุของความเบียดเบียนทั้งหลายทั้งปวงก็มาจากความยึดติดทั้งนั้น ความหลงทั้งนั้นหลงยึดติดทั้งนั้น ถ้าไม่ยุติความหลงแล้วมันก็อยู่ยากทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ย ดังนั้นก็ ตัดกันในตัดเองยุติความหลงให้เลย ก็เริ่มจากการหลงรู้นั่นแหละ หลงในสิ่งที่เห็นหลงในสิ่งที่ได้ยิน หลงในสัมผัส หลงในความคิดปรุงแต่งอารมณ์ความรู้สึก หลงให้ค่าให้ความหมาย ก็ยุติหลงสถานเดียวก็ไม่แม้กระทั่งไม่เองกันไปเรื่อยๆตัดกันตัดเองเรื่อยๆ ไม่ต้องไปตัดอะไรไม่งั้นจะกลายเป็นความหลงหลงคอยตัด ตัดตัวตัดเองเรื่อยๆ ละตัวละเองเนี่ยเรื่อยๆ ระลึกขึ้นมาสรุปเตือนเรื่อยๆนะ ถ้าไม่มีบัญญัตินำร่องแล้วมันก็ เนื้อหานิโรธนิพพานมันก็หลงหลงลืม ลืมเลือนได้ สัตว์โลกเนี่ยก็มีความหลงเป็นปกตินะ ปกติแบบหลงหลงนั่นแหละ หลงดูหลงรู้หลงเห็น ดังนั้นจึงต้องนำเนื้อหา ตรัสรู้เนี่ย อุปโลกขึ้นมา จบช่วย นะ ยุติความหลงช่วยสังสารวัฏไปเรื่อย คือสังคมอ่ะโลกสังคมมันมีกรรมนะ กรรมระหว่างหมู่คณะกรรมระหว่างประเทศนะ มันอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็เลยมีวิบากร่วมกัน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทะเลาะกันมันก็ส่งผลกระทบกับภาพรวมทั้งหมดนั่นแหละ ดังนั้นก็ต้องยุติความหลงให้ทั้งหมดนะ มันก็จะถึงกันเองเหมือนกัน มันไม่สามารถไปหยุดกรรมของใครได้หรอกนะ ช่วยยุติกรรมให้ได้นะ ใครช่วยได้นะ แต่กรรมใครก็กรรมมันใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องได้รับผลแห่งกรรม เพียงแต่ว่า มีเนื้อหาสรุปจบช่วยตัดช่วยนะ ที่คลายได้ปลดล็อกได้ ต้องใช้เนื้อหาสรุป เหล่านี้เนี่ยจบช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆนะมันไม่ใช่สรุป จบเพื่อตัวเองหรือใส่ตัวเอง เรื่องของอุปทานตัณหาอุปทานเนี่ยมันคือการกีดกันการบล็อกนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าปลดล็อกเป็นมันก็สามารถนำ ความสามารถนำบารมีมาใช้ได้อย่างกว้างขวางนะ ประโยชน์จึงกว้างขวาง มันคายที่อะไรเล่านะ ระลึกเตือนตัดเรื่อยๆนะ <coughs> ตัดความหลงยุติความหลง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองเนี่ยเรื่อยๆเลยนะ มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกไม่เหมือนสังสารวัฏมีแต่ความเยอะมีแต่ความปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยสเปะสปะนะ เนื้อหาตัดจบเนี่ยมันแค่ประโยคเดียว ประโยคที่มันล้างกันในประโยคเอง ประโยคที่มันไม่เอากันในประโยคเอง ประโยคที่ตัดกล่าวเลยยังไม่เอาในประโยคนั้นเลยทิ้งทุกประโยคเลย ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองไปเรื่อยๆนะ ความคิดนึกปรุงแต่งสิ่งที่มันจรมาจรไปมโนทั้งหลายทั้งปวงมันก็ ว่างล้างหายไปเองนะ เพราะมันอนิจจังในตัวมันเองอยู่แล้วนะ เมื่อเลิกหลงสำคัญนะเลิกหลงสำคัญ สิ่งที่รู้สิ่งที่เห็นสิ่งที่ได้ยินเลิกหลงสำคัญ ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งนั้นจริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้จริงๆเลิกหลงสำคัญ ทุกอย่างมันก็เหมือนเหมือนกันไป นะเหมือนเหมือนกันไปเอง ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติดอยู่แล้วมันไม่ยึดกันในตัวมันเองตลอดเวลาอยู่แล้ว พอไปหลงสำคัญมันก็คือเอาไปยึดเลย ไม่ว่ามันจะหยาบละเอียดปานกลางแค่ไหนนะ จะรูปธรรมนามธรรม มันก็ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองกันอยู่แล้วตลอดเวลา ใช้ความห่วงใช้ความปรารถนาดีไม่ได้นะ ว่างล้างดับล้างสังสารวัฏกันไปเรื่อยๆเลยนะ ห่วงอะไรมันก็นำทุกข์มาให้ทั้งนั้นแหละ เพราะตัวห่วงเองมันก็คือทุกข์ในตัวมันเอง สิ่งที่ห่วงมันก็ทุกข์ในตัวมันเองเหมือนกัน ห่วงอะไรคือเอาทุกข์ใส่ตัวเองนั่นเอง แค่สงเคราะห์แค่เกื้อกูลแล้วแล้วไป กิจการหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็แล้วแล้วไปทุกๆขณะ นะ อุปโลกแล้วก็แล้วแล้วไปเลยนะมันไม่ได้อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าต้องมีหน้าที่ตลอดเวลา ทุกอย่างมันฉับพลันเกิดเองเป็นเองดับเองของมันเองตลอดเวลา ไม่มีใครไปเป็นอะไรตลอดเวลา ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเองไม่มีตัวไม่มีเองนั่นแหละ ขึ้นชื่อว่าสมมุติแล้วเนี่ยมัน <coughs> ชั่วคราว ตัวมันเองอยู่แล้วนะมันไม่จริง ขึ้นชื่อว่าสมมุติแล้วเนี่ยคือมันไม่จริง ไม่จริงแม้กระทั่งไม่จริงเองความไม่จริงมันก็ไม่จริง ความจริงมันก็ไม่จริง เพราะมันไม่เกี่ยวกับจริงไม่จริง จริงก็ยึดไม่ได้ไม่จริงก็ยึดไม่ได้ นั่นเอง เพราะมันไม่ยึดกันในตัวมันเองความจริงก็คือมันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ไม่มีผู้ใดไปยึดถือความจริง เพราะความจริงมันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวมันเองไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง น่ายึดถือความจริงมันยังทุกข์ได้เลยนะ รู้ว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยยึดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันยังทุกข์เลย เพราะความยึดติดนั่นแหละ มันไม่ได้เกี่ยวว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งนั้นจริงๆหรอก แต่มันทุกข์เพราะความยึดถือยึดติด ยึดว่าไอ้นี่เป็นไอ้นั่นไอ้นั่นเป็นไอ้นี่จริงๆตัวยึดเองนั่นแหละคือตัวทุกข์ซะเอง สิ่งนั้นมันก็แล้วแล้วไปในตัวมันเองมันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองแต่มีผู้ใดไปไม่ยึดกับมันไปยึดกับมัน ผู้นั้นก็คือความทุกข์นั่นเอง ความทุกข์จึงปรากฏขึ้นมา ดังนั้นก็ยุติทุกข์อย่างไรก็ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ไม่ยึดแม้กระทั่งความไม่ยึดเอง ไม่ต้องมีอะไรไปไม่ยึดอะไร ไม่มีอะไรไปคอยไม่ยึดอะไร เพราะอะไรเหล่านั้นมันก็คือความทุกข์ในตัวมันเองอยู่แล้วตลอดเวลา จะไปคอยมีอะไรไปไม่ยึดอะไรก็คือเอาทุกข์ มายึดทุกข์ เอาทุกข์มายึด มันก็ทุกข์สิ ยุติสมุทัยนะ ไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง จึงเอาอะไรไปปฏิบัติอะไรไม่ได้เลย พอเอาอะไรไปปฏิบัติอะไรมันก็ยึดทันที เอาอะไรไปปฏิบัติจิตเล่า ก็เอาสิ่งนั้นมายึดซะก่อนนะ มันก็ทุกข์ก่อนเลย พอจะเริ่มปฏิบัติก็ทุกข์ทันที พอมันเริ่มจากการเอาอะไรมายึดก่อนก็ทุกข์สิ มันผิดตั้งแต่เริ่มเลย วางตัวมันเอง วางใจไม่ต้องไปอะไรอีกกระจิตกระใจอีก มันจึงยุติทุกข์ได้ ถ้าเข้าไปปฏิบัติอะไรคือเอาอะไรมายึดทันทีเมื่ออะไรเอามายึดแล้วมันก็ทุกข์ทันที ทุกข์ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติเลย จะไปปฏิบัติอะไรได้แล้วในเมื่อทุกอย่างมันอนิจจัง อยุติตัวคอยทำตัวตัวขอตัวคอยเอาอะไรมายึดน่ะ ทั้งคอยเอาอะไรมายึดทั้งการเอามายึดทั้งหลายเนี่ย มันทุกข์ทั้งนั้นเลย ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปยึดก็ไม่เกี่ยวไม่ยึดก็ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับยึดหรือไม่ยึด ถ้ายึดว่าไม่ยึดมันก็ยึด นะ ยึดว่าต้องไม่ยึดมันก็คือยึด ยึดว่าต้องละให้ได้ก็ยึดอีกยึดว่าต้องละให้ได้ไงมันเริ่มจากการไปยึดเรียบร้อยแล้วไง ยึดว่าจะต้องปรงวางให้ได้ก็ยึดเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ยึดแม้กระทั่งความไม่ยึดเองนะ ยึดว่าต้องปฏิบัตินะว่ายึดเรียบร้อยแล้ว <coughs> ทั้งยึดทั้งต้อง
อ่า ไลฟ์อยู่
ยึดว่าจะต้องเพียรทำให้ได้ยึดเรียบร้อยแล้วนะ ดังนั้นอะไรก็ไม่ได้เลย อะไรกับจิตกับใจเนี่ยไม่ได้เลย ไม่กันอย่างเดียว ไม่ตัวไม่เอง ยึดว่าต้องไม่ก็ยึดอีกอ้าว ก็ไม่ตัวไม่เอง ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่เอง